ครับกับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมต้นโมกป่านะครับ เป็นโมก โมกโมกใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยครับ ต้นต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้โมกป่านะครับ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้มาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับโอ้ต้นใหญ่มากแต่ตอนแรกนึกว่าต้นอะไรนะครับ ที่แท้ต้นโมกที่ อ่าโมกจะมีหลายสายพันธุ์นะครับ จะมีโมก หลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็นิยมนำมาทำบอนไซนะครับ บางสายพันธุ์ก็นิยม นำมาปลูก ไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อดอกจะมีกลิ่นหอมนะครับ ดอกโมกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ใหญ่มากครับ นี่ครับ ต้นโมก โมกป่านะครับ นี่ครับ ที่ผมได้ยินมาว่า เขา นำขุดไปแล้วก็เสียบใช้โมกบ้านนะครับ ใช้โมกด่างโมก หลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่มีความสวยงาม มาเสียบยอดนะครับ ไว้ประดับบ้านนะครับ แต่ว่าต้นนี้โอ้ต้นใหญ่มากเลย นี่นะครับดูนะครับ ใหญ่มาก นี่นะครับ นี้ นะครับ ต้นโมกนะครับ สวยนะครับ เป็นไม้ประดับมงคลนะครับ ไม้มงคล นี่ต้นใหญ่นะครับ นี่เกิดมานี่ผมเพิ่งเคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ปกติจะเห็น ตาม ที่เขาจัดสวนนะครับ ตาม สวนสาธารณะหรือว่าตามบ้านที่เขาซื้อมาประดับไว้นะครับ นำมาเสียบยอดเสียบ กิ่งนะครับ ให้ มีความสวยงามนะครับ แต่ว่าต้นนี้นี่โอ้โหเดิมๆเลยนะครับ คงอายุหลายปีมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ อลอง คอมเมนต์นะครับ แนะนำให้ผม หน่อยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆ นี่นะครับ นี่ก็คือโมกป่านะครับ นี่ครับโอ้หลับเกีย นี่นะครับ โมกป่า ไม้ สร้างบอนไซนะครับ ซึ่งมีมูลค่า มีมูลค่าหลาย หลายหมื่นนะครับ ถ้าต้นสวยๆนะครับ ต้นไม้ทำบอนไซ นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือพวก ต้นเล็กๆเกิดตาม รากนะครับ นี่ครับ นำไปชำได้นะครับนำไปปักชำ ชำ อ่าได้หลายวิธีนะครับตอนกิ่ง นะครับ เสียบยอดนะครับ ใช้ต้น ปลูก แล้วก็ เสียบยอดนะครับ ใช้โมกป่าแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปเสียบยอดนะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็น โมกประดับนะครับ ก็ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ